หนึ่งหกแปด Gaming ยิ่งดูยิ่งมันสล็อตออนไลน์หมุนแตกได้ใจอยากดูเกมไหนบอกมาไวๆจะแตกให้ดูข่าวสารมากมายวงการสล็อตที่นี่ที่เดียวที่หนึ่งหกแปด Gaming รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับตอนนี้เราอยู่ช่องหนึ่งหกแปด Gaming นะฮะกับผมเฮียนนท์คลองแปดครับวันนี้ฮะเรากลับมาอีกครั้งกับอยู่ไหนวะ Roma อยู่ไหนเอ้าอยู่หน้าแรกนะฮะ <laughs> ลืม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 เออมาครับเรากลับมาอีกครั้งกับ Roma นะฮะวันนี้ ถ้าวันนี้ดวงไม่มาผมจะเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นแล้วนะพรุ่งนี้คือถ้าเสียเนี่ยผมไม่เล่นต่อนะคือถ้าเสียผมก็จะพักแล้วก็มาเล่นต่อในวันพรุ่งนี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะทริคของผมสั้นๆเลยนะเออ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้วไปห้าสิบตา รอบก่อนเราหมุนได้เจ็ดสิบห้าตาก็ใช้เวลาแบบสิบกว่านาทีแล้วอะ แต่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะงงจ้าดเลย เอ้ามาหน่อยลูก อย่าแดกกูอย่างเดียวปล่อยกูด้วย <laughs> เออ ไปเรื่อยๆครับ อ้าวแกนมาแกนมา แกนมาไม่มาครับ แกนสี่แสน เชี่ยใครเคยแตกแกนบ้างเนี่ยถามจริงเออถ้าแตกเนี่ยโหโชว์เลยอ่ะ <laughs> เอามาครับร้อยยี่ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ค่อยมีอ้าวมาอีกสี่สิบ โอ้ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่น แปะแมวในซูเปอร์สล็อตดูด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าโอ้โห ไม่ได้ฟันสิงโตครับ ช่วงนี้ไม่ได้ฟันเลยนะสิงโตอ่ะคือ เหมือนเหมือนเหมือนเกมนี้ไม่มีฟันสิงโตแล้วอ่ะคือแม่งหายไปจาก อ่าสารระบบไปแล้วอ่ะ <laughs> คือแบบ อะไรกันวะเออ มันไม่ปล่อยเลยนะเออ ก็งงเหมือนกันคือมันไม่ปล่อยเลยอ่ะก็ไม่รู้จะทำอ้าวมา ร้อยสี่ครับชุดใหญ่ไปเลย ผมก็งงเหมือนกันนะแบบ อะไรวะทำอะไรไม่ได้นะฮะ เออ ยังไงได้บ้างยังไงได้บ้าง ไปเฮ้ยวายด้านหลัง โอ้โห ไม่คุ้มเลย วายแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ ไปครับเอ้ยรอบนี้ก็กำไรขึ้นมาอยู่นะอย่าบอกกำไรเรียกว่าจะกลับไปเท่ากำไรรอบแรกนะฮะคือเล่นมาแล้วไม่ได้ละเออ เอ๊เดือนนี้เขาบอกมันมีราหูอมจันทร์ไงใช่ป่ะไอเหมือนมีราหูอมจันทร์วันอ่าวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย แม่งอมเงินกูเลย มาครับ ไปแปดสิบครับ ก็ยาวๆไปนะ ยาวๆไปยาวๆไป โอ้สิงโตครับโหหกสิบเองเหรอวะ สี่สิบครับ โอ้สามร้อย แถวยาวนะแถวยาว แถวตอนเรียงหนึ่ง ก็ จืดๆนะเออ ไม่ได้มีอะไรแบบ ตื่นเต้น สักเท่าไหร่ หรือเปล่าวะ แจกกันมาครับ คือมันโล่งๆนะมัน เอ้ยกำไรแล้วนี่หว่าเมื่อกี้กำไรขึ้นมาร้อยหนึ่ง <laughs> ไอ้บ้าเล่นตั้งนานเพิ่งกำไรเหรอวะ เอาดอกนี้ครับ ไปได้อยู่ครับ หรือว่าอาจจะเพราะว่าผมเบ็ดน้อยด้วยนะเออ เดี๋ยวอาจจะต้องเพิ่มเบ็ดนะครับเดี๋ยวขอดูอีกทีนึง แต่ตอนนี้โร่มาครับสามร้อยยังยาวๆอยู่นะฮะ โร่ลูกน้อยคอยลำ ยี่สิบยี่สิบ แค่แหละอย่างเศร้าเลย เฮ้ยก็กำไรอยู่นะเออเหลือยี่สิบสามครั้งจะ เหลือสามร้อยเนี่ยขึ้นหกพันละเออเหลือสามร้อยขึ้นหกพันละ จะขึ้นไหมเนี่ย Roma นะฮะก็ถ้าให้ผมเลือกนะผมว่า อืมไม่รู้ว่ะเออตอนนี้ใครเล่นเออในเว็บของ เอ็กซ์ โอ แล้วเป็นไงบ้างดีไหมดีไม่ดีคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างแบบเฮ้ยไปเล่นที่เว็บดีกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออในซูเปอร์นี่ก็ไม่แย่นะแต่ก็ไม่ดีๆอ่ะ เรียกว่าไม่ก้าวไปไหนดีกว่าเขามีก้าวคนละก้าวใช่ป่ะของผมคือก้าวไม่ก้าวอ่ะเออ คือกูไม่เดินนะ <laughs> เออแบบกูไม่เดินอ่ะจบอะไรอย่างเงี้ยเออ ยี่สองหกศูนย์ครับ ว่าไงบ้าง เหลือสิบสามครั้งครับผมว่าเดี๋ยวผมต่ออีกห้าสิบครั้งแล้วกันนะ โอ้ยโลมาครับติดเลยครับ มันน้อยจังวะ โอ้ องุ่น โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนได้ <laughs> เปลี่ยนแถวแรกเป็นองุ่นได้ไหมเนี่ยอ่าโอเคครับไฟออฟคายได้อยู่ อ้าวมาต่อครับ ไปกันต่อครับ สามร้อยยี่ครับ โอ้โห ไม่ให้ไอ้นี่นะแต่ว่าได้กำไรอยู่นะ เออขึ้นมา หกพัน แล้วครับ โอ้โหจริงๆตอนนี้ผมอยากเลิกเลยนะเออแต่ทำไม่ได้ <laughs> คอนเทนต์นะคอนเทนต์ เดี๋ยวยาวไปครับ เหลือเจ็ดครั้งครับก็ดูเพลินๆนะเออ ดูเพลินๆสำหรับ Roma วายสามตัวครับ อ่ะผมบอกข้อเสีย Super Slot อีกอย่างหนึ่งแล้วกันที่ผมนึกออกตะกี้นะคือ อ๋อแปดสิบครับคือผมรู้สึกว่าอ่าผมคิดว่าเกมมันน่าจะอัปเดตไม่ทันเท่าเจ้าของเจ้าของผลิตภัณฑ์เนาะเอออย่าง X I อย่าง SLOTXO เจ้าของผลิตภัณฑ์เกมมันก็เยอะกว่านะยิ่งในแอปนี่ ยิ่งเห็นชัด ในเว็บอัพเกมเร็วกว่าในแอปก็อีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน อืมอยู่ที่ว่าชอบเล่นตรงทางไหนมากกว่า อ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับมาผมเพิ่ม bet เรียบร้อยฮะ เพิ่มไปอีกนิดนึงเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งนะลองดูดิว่าจะเป็นยังไง หลายคนถามว่าเพิ่ม bet กับลด bet ต่างกันไหมสำหรับผมผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเราเสียมันจะเท่ากันคือไม่ว่าคุณซุดคุณหมุนร้อยตามแบบผมอะเออคุณตั้งหมุนร้อยตามแบบผมแล้วคุณตั้งหลักที่เจ็ดสิบห้าไม่ว่าคุณจะปรับเป็นหกสิบห้า หกสิบ สี่ห้ามันก็เท่ากันเพราะว่า ถ้าเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นแนวแบบ ได้แล้วเลิกอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าเกิดจะ bet สูงๆแนะนำให้สูงแล้วเลิกเลยอย่างเช่นคุณอยากจะ bet ครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วคุณได้กำไรได้กำไรปั๊บเลิกเลยเออไม่ต้องรอให้มันหมุนจนครบร้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่งั้นนะมันก็จะกลายเป็นกินไปเรื่อยอย่างของผมเห็นปะกินไปเรื่อยๆละกลับมาเท่าเดิมละไอ้บ้า <laughs> เออกลับมาเท่าเดิม กลับมาเท่าเดิมเลย สี่ร้อยห้าสิบครับดอกนี้ ว้าว ไปไปอีกเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ยาวๆไปนะโอ้โหก็มาแค่นี้นะครับอืมกลับขึ้นมา หกพัน อีกรอบหนึ่งฮะเห็นปะเออมันก็เท่าเดิมอะ ไม่ว่าคุณจะเสียคุณจะได้ยังไงอะ เห็นผลชัดสุดคือได้แล้วคือได้แล้วเลิก เมื่อไหร่คุณจะเลิกถ้าคุณคิดว่ากำไรร้อยหนึ่งเลิกได้ก็เลิก นะฮะ ไปครับอีกสามสิบสามครั้งครับ เริ่มไอ้ บ้าเห็นปะ โอ้โหตะกี้ผมหกพันผมมาห้าพันห้าอีกละแป๊บเดียวเองกิโลเองอ่ะเออ อ่า <laughs> องุ่นมาครับองุ่นมา รอยี่ห้า รอยี่สิบห้ามิลลิลิตร ก็จืดๆนะเออไม่ตื่นเต้นเลยว่ะ มันต้องมีเกมที่ตื่นเต้นหน่อยเด้ ว้าว เหลืออีกยี่สิบห้าครั้งครับโอ้โหโบนัสไม่มาครับ โบนัสเกม Roma ต้องตรงลายด้วยนะฮะ ความหมายในที่นี้คือ ความหมายในที่นี้คือต้องตรงลายนะฮะคือตรงลายของสล็อตนะฮะไม่งั้นไม่แตกนะฮะ Roma ไอ ต่อให้มีสามอันมันก็ไม่เข้านะฟันสิงโตอ่ะเออ บางทีชอบลืมนะ ยาวๆไปยาวๆไป อีกยี่สิบครั้งสุดท้ายครับ ยี่สิบครั้งสุดท้ายนะ ผมขอแค่ขึ้นไป หกพัน ก็ได้นะ เออผมขอไม่เยอะเลยนะ ผมขอขึ้นไปสัก หกพัน ก็ได้นะครับ อย่าทำอย่างนี้กับผมเลย <laughs> มาฮะ ช่วงนี้ เห็นฟ้าฝนตก มีฝนตกบ้างมีอะไรบ้างก็รักษาสุขภาพกันนะครับโควิด สิบเก้า นะฮะซึ่งสำคัญนะครับก็เอ่อ เขาเรียกว่าอย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะครับเราจะได้มาเจอกันยาวๆนะครับอ่ะเข้าสู่สิบครั้งสุดท้ายครับ เข้าสู่สิบครั้งสุดท้ายครับมาดูครับว่า จะมีอะไร ให้เราได้ตกใจไหมขอฟันสิงโตก็ได้อะองุ่นได้ปะเออเข้าลายอยู่ แจกันเข้าลายครับเอาสามครั้งแล้วครับ ขอสิงโตครับ โอ้ โบนัสก็ไม่ให้นะฮะตอนนี้ยอดกลับมาเท่าเดิมตั้งแต่เราเล่นรอบแรกเลยนะเหมือนเรา ก้าวถอยหลัง <laughs> ก้าวคนละหลัง เหลืออีกห้าเหลือเหลืออีกห้าครั้งครับ ดอกนี้สองร้อยยี่สิบห้าครับ เหลืออีกสองครั้งนะผมกำลังดูอยู่ว่ามันจะกลับไปเท่าเดิมป่ะ โอ้ไม่มีอะไร <laughs> เห็นปะ แม่งก้าวอยู่ที่กับที่เลยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนึ่งหกแปด Gaming ด้วยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองมาเล่นแปะแมวแล้วกันนะฮะสำหรับ Super Slot นะครับยังไงก็ตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบใหม่สวัสดีครับ